สวัสดีค่ะชาวราศีธนูทุกทุกท่าน ในคลิปนี้เปิดไพ่ทาโร่นะคะ ทายดวงในเดือนกรกฎาคม ชาวราศีธนูก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปธนูนะคะ กล้าคิดกล้าทำนะคะ ชาวราศีธนู โอเคเรามาดูไพ่กันเลยนะคะสำหรับไพ่ตัวตัวนี้ก็จะได้เป็น Queen of Swords นะคะ ก็เป็น ราชินีถือดาบนะคะ อีกใบก็จะเป็น High Priestess นะคะ ก็เป็นเรื่องในเดือนนี้ก็อาจจะมีความมีเรื่องอะไรที่จะค่อนข้างจะเซนซิทีฟนะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรที่จะต้องแก้ไขเยอะนะคะ ในเดือนนี้ได้โชว์ power เยอะนะคะ แล้วก็ การที่ได้ไพ่ High Priestess นักบวชหญิงนะคะ ก็หมายถึงความเป็นคนที่ใจดีนะคะ บางคนก็จะแสดงถึงการเป็นคนที่มีรูปลักษณ์นะคะ มี มีรูปร่าง มีความสวยงามอยู่ในตัวเองนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ โดยเฉพาะในเดือนนี้ก็อาจจะมีคน มาชอบมากขึ้นนะคะ เป็นเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะ มีเสน่ห์สินะเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คือเป็นไพ่สรุป ก็จะเป็นได้ไพ่ราชินีเหมือนกันนะคะ เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ก็คือ จริงๆก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะคะ หรือว่ามีจะต้องพึ่งพากับ คนที่มาสปอนเซอร์กับเรานะคะ หรือว่ามีคนที่ว่าเราจะต้องไปสปอนเซอร์ คือมีเรื่องใช้จ่ายเงินนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ มีสิบเหรียญนะคะ อยู่ข้างล่างนะ เป็นไพ่ใบที่เก้านะคะ ถือว่าในเดือนนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรมาขัดแข้งขัดขานะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินเยอะมากนะคะ มีโอกาสที่จะมีเงินผ่านมือเข้ามานะคะ เข้ามาให้เราได้ใช้นะคะ ขอให้เป็นเงินที่ว่ามาจากการโชคลาภนะ มาได้จากโชคลาภนะคะ สิบเหรียญนี่ก็เป็นที่สุดของเรื่องเงินนะคะ เหรียญก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับเงินโชคลาภต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวธนูก็มีโอกาสที่จะได้มีเงินใช้นะคะ มีเงินใช้ บางคนก็ได้โชคลาภจากการ ย้ายถิ่นฐานนะคะ การขายบ้านนะคะ พวกทำเอ่อพวกที่ คนสำหรับคนที่ สำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับ ขายบ้านหรือกำลังคิดจะขายบ้านนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ขายบ้านนะคะ ได้เงินทองเข้ามานะคะ หรือบางทีก็เป็นโชคลาภที่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงจากที่ทางในฮวงจุ้ยที่บ้านหรือว่า โต๊ะทำงานสถานที่ทำงานนะคะ คือพอจัดไปแล้วก็มีโอกาสที่จะดึงดูดเงินทองเข้ามานะคะ ตำแหน่งโชคลาภนี้ได้ไพ่ The Tower นะคะ ก็เป็นการจัด จัดแต่งบ้านนะคะ หรือว่าการโยกย้ายที่ทำงาน บางคนก็จะได้โชคจากการได้งานใหม่นะคะ รวมถึงการบางคนก็ออกจากงานด้วยเนาะ มันมีไพ่ The Star นะคะ The Star ก็เป็นการปล่อยวางนะคะ รวมถึงการเสริมสวยให้ตัวเอง การตกแต่ง ตัวเอง การตกแต่งสถานที่ทำงานนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับเรื่องความรักนะคะ ก็มีโอกาสที่จะแบบแยกห้องกันอยู่นะคะ ห่างกันนิดหนึ่งห่างกันสักพักหนึ่งนะคะ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้กลับบ้านนะคะในเดือนนี้นะคะมีไพ่ที่เหมือนกันก็เป็น The Sun นะคะ The Sun ก็จะ The Sun ก็เป็นรูปเด็กนะคะเด็กเด็กน้อยนะคะขี่ม้าขาวมาแล้วก็ข้างหลังก็เป็นรูปพระอาทิตย์นะคะแสดงถึงเป็นเอ่อ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่มีความมั่นใจแล้วก็มีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับว่าการเข้าใจผิดหรือว่า มีคนมาเหมือนกับว่ามีคนมาหักหลังหรือว่ามีคนมา ไม่จริงใจแต่เราประมาณว่าเออ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านชื่อเสียงนะคะหรือบางทีคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกขายของอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับของของเรานะคะสิ่งที่ว่าจะนำรายได้หรือว่านำเงินมาให้เราอาจจะ เอ่อมีข้อผิดพลาดอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเออ เรียกง่ายก็คือว่าเสียชื่อเสียงเขาเรียกว่าไงขายของแล้วบอกว่าของมีปัญหาเงี้ยก็อาจจะ เราก็จะ เสียชื่อเสียงเนี่ยประมาณนั้นนะนะ ไพ่ไพ่มันเป็นไพ่กลับหัวทั้งคู่แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องระวังเกี่ยวกับเด็กๆด้วยนะบุตรบริวารอะไรพวกนี้แต่โดยรวมแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะมันเป็นไพ่กลับหัวก็อาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับด้านชื่อเสียงนะคะด้านสายตาอะไร แล้วก็มันมีไพ่สองดาบนะคะไพ่สองดาบก็เป็นลักษณะของมีเรื่องอะไรที่จะต้องให้เราเนี่ยเลือกนะคะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องน่าจะเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะที่บอกบอกได้ไงว่าเป็นเดือนแห่งการโชว์ power นะคะโชว์ความสามารถนะคะว่าเราจะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้อย่างสบายๆหรือว่ายังไงนะคะแล้วก็มีไพ่ ดาบอีกแล้วดาบก็คืออุปสรรคปัญหาดาบก็คือ สามดาบแทงหัวใจนะคะก็เป็นอาจจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลหรือรู้สึกเสียใจน้อยใจนะคะรวมถึงการอันนี้ก็หมายถึงถ้าเป็นโรคภัยก็เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจนะคะทางไอ้พวกโลหิตด้วยนะเลือดเกี่ยวกับเลือดนะคะ แล้วก็ไพ่นี้ส่วนใหญ่จะหมายถึงมันเป็นไพ่สามดาบก็หมายถึงถ้าเป็นความรักก็มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะแบบบุคเอ่อบุคคลที่สามนะคะหรือไม่ก็เกี่ยวกับการพูดการพูดนะคะ คำพูดเอ่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเสียใจหรือว่าท้อแท้หรือว่าน้อยใจนะคะเป็นไพ่ความน้อยใจแล้วก็บางทีถ้าเกิดตัวเรานี่ก็ ให้ระวังเกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารนะคะบางทีเราก็อาจจะทำให้คนอื่นเขาพูดจาเสียใจคือไพ่ใบนี้บางทีมันหมายถึงการโต้แย้งนะคะแต่มันเป็นไพ่แห่งอดีตอาจจะเพิ่งผ่านมาใหม่ๆนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้ บางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักด้วยเหมือนกันนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะ มีไพ่ Justice เกิดขึ้นก็ระวังพวกเอ่อเป็นเป็นพวก paper นะเอกสาร เอ่อเอกสารบัญชีกฎหมายพวกคดีความนะคะหรือว่าอะไรที่เรากำลังรอคอยอยู่นะคะ มี มีไพ่เอ่อ Lovers Lover ก็เป็นอยู่ในตำแหน่งของคู่ค้าคู่สัญญานะคะ Lover นี่เป็นเป็นไพ่เกี่ยวกับพวกต่างประเทศนะคะข้างๆก็จะเป็น The Emperor ก็เป็นต่างประเทศเหมือนกันและหมายถึงการที่เดือนนี้อาจจะมีภาระหรืออะไรที่จะต้องทำให้เราเหนื่อยเป็นพิเศษนะคะแต่ไพ่ Lover นี่มันให้ผลดีมันเป็นไพ่ตั้งตรงก็คือเราอาจจะเข้าสังคมใหม่ๆนะคะ บางคนก็อาจจะมีโอกาสที่คิดหรือหาทางหรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะแล้วก็ได้ติดต่อได้เข้าไปทำงานในที่ใหม่ๆหรือว่าเจอคนใหม่ๆนะคะอยู่ที่ตำแหน่งบางคนก็ได้คู่ค้าคู่สัญญาใหม่นะคะมันอยู่ในตำแหน่งของปัตตนิก็เป็นคู่ค้าคู่สัญญารวมถึงคนรักด้วยค่ะบางคนก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็ให้ผลดีทางด้านไหนทำงานเกี่ยวกับว่าทำงานต่างประเทศหรือว่าทำงานเกี่ยวกับพวก โซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ มีไพ่เอ่อมีไพ่ The World ก็คือเป็นไพ่เทวดาคุ้มครองนะคะทำดี ทำดีผีคุ้มอะไรประมาณนั้นนะคะก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับว่าความเข้าใจผิดหรือว่ามีคนที่อิจฉาเรานะคะหรือว่าให้ร้ายเรานะคะแต่ก็สามารถที่จะคือทำอะไรเราไม่ได้ก็จะมีเทวดาคุ้มครองเรานะคะไพ่ใบนี้ ก็ให้ระวังเรื่องความอ่อนไหวใจดีของเราเป็นพิเศษนะคะ ความอ่อนไหวและเชื่อคนง่ายนะคะหรือว่าการใช้อารมณ์นะคะ บางคนก็อาจจะไงมีเรื่องวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับอะไรลึกๆของเราอยู่คนเดียวนะคะบางทีก็เอ่อเป็นโรคซึมเศร้านะคะแบบคิดมากเกินไปคิดวนอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ โอเคเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยมากหน่อยนะคะมีอะไรให้เราคิดนะคะมีปัญหาอะไรก็ให้เราเข้ามานะคะแต่ก็ยังดีที่ว่าเรื่องเอ่อเงินนี้ก็น่าจะมีโชคอย่างหนึ่งนะคะก็ถือว่า มีลาภเข้ามาหาเรานะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องเงินบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อขอกู้เงินนะคะหรือว่าเอ่อขอความช่วยเหลือจาก ธนาคารหรือว่าจากคนที่มีเอ่อที่สามารถช่วยเหลือเราได้นะ เพราะว่าอาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่นะคะก็ทายว่าเอ่อเอ่อสุขภาพก็อาจจะแบบว่าเอ่ออาจจะต้องไปหาหมอนะคะแบบใช้ใช้แรงมากเกินไปทำงานหนักประมาณนั้นนะคะส่วนเรื่องความรักก็อาจจะสำหรับบางคนก็อาจจะต้องมีทางจะต้องเลือกอ่ะมีคนมาให้เราเลือกเยอะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความรักนะคะมี หัวใจเปราะบางนะคะในเดือนนี้ก็มีเรื่องวิตกกังวลนะคะหรือว่ามีความน้อยใจอยู่ในทีนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องความรักนะคะบางคนก็เป็นมือที่สามหรืออะไรก็ว่าไปนะคะแต่สำหรับเรื่องเงินทองนะถือว่ามีเงินเข้ามาให้ใช้นะคะ แล้วก็มีเรื่องการลื่นหกล้มนะคะบางคนก็อาจจะไปบริจาคโลหิตนะคะ คือไปหาหมอไปตรวจสุขภาพนะคะโอเคก็น่าจะจบตามนี้นะคะน่าจะมีอะไรแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะ แล้วก็ส่งความสุขหรือคำแนะนำมาได้ที่ช่องของคุณมีองค์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามสวัสดีค่ะ